Daily New ออนไลน์โดยรายการ Daily Pop คว้าตัวผู้กำกับ 500 ล้านจากภาพยนตร์สัปเหร่ออย่างหนุ่มต้องเต ธิติ มาพูดคุยถึงดราม่าที่ผ่านมา ที่เขาทำเอาคนรักทั้งประเทศมาแล้ว ยังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์ดังสัปเหร่อที่ไม่ว่าจะด้วยรายได้ หรือความเป็นไปของภาพยนตร์ ก็ถูกสนใจจากแฟนๆอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องดราม่าที่หนุ่มต้องเต ธิติ ผู้กำกับดังมาเจอตั้งแต่ภาพยนตร์เริ่มดัง ก็ทำเอาหลายคนห่วงเขาหนักมาก แต่เขาก็ปล่อยผ่านดราม่าและให้อภัยทุกคนท่ามกลางเสียงชื่นชมของแฟนๆ ที่เขาแสดงออกมาให้เห็นถึงอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่โกรธใครเลย ล่าสุดหนุ่มต้องเตมาเป็นแขกพิเศษในรายการดัง Daily Pop ของ Daily New Online และได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ต้องเตเผยว่า เรื่องดราม่าต่างๆที่ผ่านมาก่อนอื่น ผมขอบคุณจริงๆ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ในจุดนี้ได้ จุดที่เป็นคนสาธารณะ และคนสนใจเรื่องของผมเยอะมาก ก็ขอบคุณด้วยครับที่ไม่อยากให้มีดราม่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ก็แค่พูดความจริงแค่นั้นเลยครับ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ก็ไม่อยากให้ใครเกลียด และไม่อยากเกลียดใครครับ ขอบคุณภาพประกอบจากต้องเต ธิติ